และภัยอีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์ที่จะต้องแก้ไขจะต้องระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นนะ นั่นก็คือ ภัยที่เกิดขึ้นจากปากตัวเอง เนี่ยเนี่ยปากของตัวเองเนี่ยนะมันสามารถสร้างภัยอันตรายได้ก็เรียกโอตภัยเนี่ย ภัยนี้เป็นภัยที่น่ากลัวมากนะ ทำให้เสียทรัพย์ ทำให้ถึงโรงถึงศาลทำให้เสียเพื่อนทำให้เสียอวัยวะและที่สำคัญทำให้เสียชีวิตได้ นะถ้าหากว่าปากดีมือก็ดีนะ ถ้าหากว่าปากเสียเนี่ย มือก็เสียใจก็เสียนะมันเสียไปหมดนะเพราะฉะนั้นเวลาแก้ปัญหาเนี่ยเวลาใจมันเสียขึ้นมาแล้วเวลาปากมันจะเสียก็จะคุมควบคุมไว้มีสติมีศีลควบคุมไว้ไม่ให้ปากมันเสียเพราะมันเสียแล้วมันก็จะโกหกโกหกมันก็จะมีโทษแก่ตัวเองบางคนโกหกจนต้องติดคุกติดตารางก็มีนะถ้าหากว่าตนไม่รู้จักในการที่จะควบคุมใจของตัวเองบอกให้ปากมันพูดไปตามใจพูด มันเป็นโทษเป็นกรรมเขาเรียกว่าจีกรรมเป็นภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่ตัวเองทั้งปัจจุบันและเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตไม่ใช่มีเฉพาะปากอย่างเดียว นะร่างกายของเราเนี่ย มันก็มีคุณทั้งโทษคุณของมันก็คือทำให้ยืนเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนเคลื่อนไหวได้ใช้ทำการงานได้เวลามันแสดงโทษของมันแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันโทษของมันอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงที่ว่ามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บโรคลมเนี่ยโรคลมที่ท้องเนี่ยมวนท้องบิดไปมามันก็หมดสนุกแล้วมีแต่ทุกข์ ประกอบขึ้นด้วยทุกข์ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยมีแต่ลมอัดเข้าไปอยู่ในท้องอึดอัดนี่ก็เป็นทุกข์ได้ล่ะ นี่เขาเรียกว่าโทษของลมนะนี่ขณะเดียวกันมันก็มีไฟนี่ไฟนี่ก็แสดงโทษ โทษของมันก็คือเวลามันร้อนร้อนจริงๆอ่ะร้อนอันตรายมาก นะร้อนจนเป็นไข้นะไข้ขึ้นสูง ร้องจนต้องบ่นเพ้อลำพันนะก็เรียกว่าทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นจากโทษของร่างกายนะ เนี่ยกายนี่เขาเรียกมีภัยแต่ภัยนี่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเขาก็เรียกว่าโทษ พอโทษขึ้นมาแล้วผลของการแสดงโทษเขาเรียกว่าทุกข์ นะนี่เขาเรียกว่าภัยโทษทุกข์